โอ้โหเพชรกดยาวๆแล้วผมยาวๆเลยครับ10,000เพชรครับผมมันเขียนว่า10,000เพชรสำเร็จแล้วครับมาเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดู
Another heading slowly, child is slowly taken. And the violence causes such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their bombs. In your head, they are crying. In your head. Another mother's breaking heart is taking over. When the violence causes silence, we must be mistaken. It's the same old team since 1916. In your head, they still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are guided. In your head, in your head.
Zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head. Zombie, zombie, zombie. What's in your head?
สวัสดีครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับปุ้มปุ้ยนะครับตามคำสัญญาครับผมที่บอกว่าจะมาสอนนะครับวันนี้นะครับผมปุ้มปุ้ยนะครับจะมาสอนวิธีการใช้ โปรนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมกันครับผมว่ามันจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับผม มีอยู่ 20,000 กว่าเหรียญนะครับกับอีก6เพชรนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้เว็บเนี้ยมันจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะถ้าเกิดใครอยากได้ลิงก์นะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะทิ้งลิงก์เพื่อนๆจะเห็นลิงก์นะครับผมขอคนละ1 Subscribe ครับผมใช่แล้วก็1แชร์ครับผมแล้วก็1ไลค์นะครับ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนนะเพื่อนๆใครที่ อยากรู้วิธีนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูเวอร์ชั่นโทรศัพท์นะครับผม อันนี้นะครับน่าจะใช้ได้เฉพาะโทรศัพท์หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่เดี๋ยวผมจะสอนใช้ในโทรศัพท์ให้ดูนะครับว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆกดเข้าลิงก์เลยนะครับผมทำตามผมเลยนะครับลิงก์จะอยู่ ใต้ล่างคลิปนะครับผม ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะเพื่อนๆไปกดคลิกดูนะครับแล้วก็เข้าลิงก์ตามนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมาหน้านี้นะ ใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับถ้าเกิดคุณยังไม่กด Subscribe กับกดไลค์นะครับผมบอกเลยว่าถ้าคลิปหน้าผมมาสอนอะไรอีกคุณจะพลาดการรับชมนะครับและถ้าเกิดคุณอยากรับชมคนแรกๆนะครับ1กระดิ่งนะครับสำคัญสำหรับผมนะครับขอเป็นกำลังใจแค่นั้นพอนะครับ ไม่ขออะไรทั้งนั้นนะครับขอแค่1ไลค์กับ1 Subscribe 1แชร์นะครับและก็1กระดิ่งนะครับผมเท่านั้นพอนะครับเพื่อนๆไม่ต้อง donate ตังค์ให้ผมนะครับขอแค่นี้พอโอเคครับผมมาใช้ร่วมกันนะครับผม ID นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องไปดู UID เราก่อนนะครับว่า UID เราคืออะไรนะครับมาดูตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับคลิกมาตรงที่นี่นะครับอันนี้คือ ID ของเรานะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็เดี๋ยวว่ากันไปนะครับก็ดูของเพื่อนๆซะนะครับโอเคครับผมกด copy นะครับกด copy ID เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา เรามาที่ตรงนี้ต่อนะครับแล้วเราก็กด วาง ID นะครับนี่นะครับ ID ของผมจะเป็น 35411603 นะครับ 35411603 นะครับผมเวอร์ชันที่ผมใช้คือ Android นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครใช้ PC ก็กดตรงนี้นะครับ PC ย่อมาจากคอมพิวเตอร์นะครับผม iOS ย่อมาจาก iPhone นะครับผมพวกตระกูล iPhone ทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะ iPhone 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ BlueStacks นะครับผมอันนี้อ๋อเวอร์ชันผมใช้ BlueStacks นะครับBlueStacks ก็จะเป็นแนวแบบว่าเพื่อนๆใช้โปรแกรมจำลอง Android นะครับผมเล่นในคอมแล้วก็ใช้โปรแกรมจำลองก็คือ BlueStacks นะครับ PlayStation 4 นะครับก็คือ Play นะครับเกม Play บ้านเรานี่แหละครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนใช้ด้วยเกม Play หรือใช้ด้วย Xbox One นะครับผม ก็กดไปได้เลยนะครับเราต้องเลือกให้ดีนะของผมใช้เป็นระบบ Android นะครับผมโอเคมา ปึ๊บผมกด Connect ครับ มาครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันว่าจะได้หรือไม่ได้ จะได้หรือไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวมารอดูนะครับ ดูไปพร้อมๆกัน โอเคครับผม ตอนนี้มันให้ใส่เพชรนะครับผม ว่าเราอยากได้เพชรเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้เพชรเท่าไหร่ก็ใส่กันไปนะครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 6 เพชรนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ 6 เพชรนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า ผมอยากได้สักเท่าไหร่ดีเพื่อนๆ เอาแบบว่าไม่โลภนะครับ มันแม็กได้เท่าไหร่อ่ะ มันได้สูงสุดคือ 10,000 นะครับเพื่อนๆ 10,000 เพชรนะครับ โอเคมา เอาสัก 10,000 เพชรก็ซื้อของได้เต็มตัวแล้วนะเพื่อนๆ กดไปเลยครับผมที่ปุ่มตรงกลางนะครับผม ตอนนี้มันน่าจะกำลัง ประมวลผลอยู่นะครับผม อาจจะทำการปั๊มอยู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเพชรจะเข้าตัวเราหรือเปล่านะครับ รอครับผม รอกันไปนะครับ โอ้โห เพชรกดยาวๆแล้วผม ยาวๆเลยครับ 10,000 เพชรครับผม มันเขียนว่า 10,000 เพชรสำเร็จแล้วครับ มาเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดู ขอพักกินน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆน้องๆนะครับผม โอเค ตอนนี้มันกำลังปึ๊บ นี่นะครับ มันขึ้นมาแบบนี้นะครับผม มาเรากดตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ มันเหมือนว่า ให้เราเช็คนะครับผมว่าเราเป็นบอทหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่น่าเกี่ยวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาที่ตรงไหนเอ่ย เว็บอยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลองเข้าในเกมกันนะครับเพื่อนๆ ผมออกเกมเข้าใหม่ไปเลยนะครับ ออกเกมเข้าใหม่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูเข้าเกมใหม่มาจะเป็นยังไงนะครับผม มาเดี๋ยวมาเข้าเกมไปพร้อมกันนะครับ ตะกี้มันขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูว่าจะสำเร็จจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะโดนต้มนะครับ มาครับ ปึ๊บ กดเพื่อเริ่มเกมครับผมเพื่อนๆ กดไปเลยครับ ปึ๊บ โอ้โห ตอนนี้เพชรยังไม่เข้าเพื่อนๆ เหมือนเราจะโดนหลอกนะครับ เหมือนเราจะโดนหลอกนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้เพชรยังไม่เข้านะครับ หรืออาจจะต้องรอวันถึง2วันหรือ3วันนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าต้องรอกี่วันนะครับ เพราะตะกี้มันไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมอาจจะต้องใช้เวลารอนะครับ โอเค ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆ ใครที่อยากลองปั๊มนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่าง คุณกดเข้าไปแล้วลองปั๊มดูนะครับ ถ้าเกิดไม่ให้ใส่ ID Pass ระวังดีๆนะเพื่อนๆ อาจจะโดนหลอกเอารหัสได้นะ แต่ตะกี้มันให้ใส่แค่ UID ในเกม น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมอาจจะต้องรอ 3 วัน 4 วันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดทิ้งไว้เผื่อเพชรจะเข้าตัว 10,000 เพชรนี่ซื้อของได้เยอะนะเพื่อนๆนะ
Chegou a hora.
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนปั๊มเพชรนะครับ
Solta o som.
ลิงก์อยู่ด้านล่าง วิธีการสอนผมสอนไปหมดแล้ว แต่ระหว่างเพชรจะเข้าไม่รู้ต้องรอนานเท่าไหร่นะครับ ก็ผมขอนะเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดสมมติเพชรไม่เข้าแล้วเพื่อนๆอยากได้เพชรจริงๆนะครับ ผมเนี่ยจะใช้เงินผมนะครับ ซื้อเพชรแจกนะครับผมนี่เลยนะครับ เอาแพ็คไหนดีนะครับ เอาแพ็คสัก699 บาทแล้วกัน 2,000 เพชรเดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับผม ขอให้เพื่อนๆกดติดตามนะผม Subscribe ไว้ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็ กดไลค์นะครับผมเท่านี้พอนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจก 2,000 เพชรนะครับจำนวน1รางวัลนะครับผม1รางวัลใครจะเป็นคนได้นะครับผมขอเพื่อนๆกดไว้นะครับผมกิจกรรมนี้ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับผมขอแค่ว่าทุกคนมีใจนะครับผม แค่นั้นพอนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับ สำหรับที่ผมมาสอน ถ้าเกิดใครชอบนะครับผมก็อย่าลืม อย่างที่ผมบอกกดซับนะครับ ครับผมวันนี้ปุ้มปุ้ยขอไปแล้วนะครับสวัสดีครับ